สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงกับ Channel ตำหนักดวงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนค่ะ อ้นสับไพ่มาเพื่อที่เราจะตรวจสอบดวงชะตาในเรื่องของการเงินการงานของชาวราศีสิงห์กันนะคะ ซึ่งจับไพ่มาได้ใบแรกนะคะ ได้สองเหรียญค่ะ ข้างๆก็จะเป็นเก้าเหรียญ อ่า ขึ้นเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาเลยราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะเป็นไพ่ Hierophant นะคะ แล้วก็ไพ่ แปดถ้วยนะคะ Temperance ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะ สุดท้ายได้ หกไม้เท้านะคะ ทีนี้อ่ะ ชาวราศีสิงห์เนี่ย อย่างที่สัปดาห์แล้วแล้วบอกไปนะ ว่าค่อนข้างที่จะโชคดีจากดวงดาวนะ ค่อนข้างที่จะมีโชค ค่อนข้างที่จะ อ่า มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งในเรื่องของการงานและก็การเงินนะ มันก็กระทบกันไปนั่นแหละเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ แต่วันนี้นะ หน้าไพ่ของชาวราศีสิงห์เนี่ยนะ การเงินก็ ก็ยังดีอยู่นะ การเงินก็ยังดีแล้วก็ยังมีไพ่ เอ่อ ไม้เท้าสวยๆเนี่ยที่เป็นเรื่องของการงาน ทีนี้การเงินการงานดีไม่ได้บอกว่าเราจะมีความสุขปลอดโปร่งโล่งสบายไปซะ ทุกอย่างเนาะ อุปสรรคมันก็ย่อมมีอยู่ในชีวิตอะเป็นธรรมดานะคะ แปดถ้วยตรงนี้บอกว่าคุณจะต้องละออกจากสิ่งเก่าๆที่ที่คุณคุ้นเคย หรืออาจจะมีความผิดพลาดเสียหายในเรื่องของการงานอยู่บ้างนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน มาดูกันว่า เริ่มจากไพ่ใบแรกก่อนนะคะ สองเหรียญนะคะ การรับซ้ายจ่ายขวา งานที่มันเยอะมากอ่ะ งานที่มันยุ่งมากอ่ะ พันละวันอ่ะนะคะ มันจะต้อง มันทำให้คุณต้อง กลับมาทบทวนเรื่องของการบริหารเวลาใหม่ รู้ว่าเวลาไหนควรจะทำอะไรนะคะ สองเหรียญเนี่ยคนเล่นแจ็คกลิ้งอ่ะ มัน มันรวดเร็วอยู่แล้วใช่ไหม เหรียญเป็นธาตุดินนะคะ แต่ Temperance เนี่ยเป็นน้ำนะ สองถ้วย สองถ้วยขึ้น กรอกกลับไปกลับมา แล้วก็สองเหรียญเป็นคนเล่นแจ็คกลิ้งขึ้นนะคะ ทั้งสองใบ บอกถึงการอยู่ไม่นิ่ง การเปลี่ยนแปลง ไม่ได้อยู่กับที่นะคะ สัปดาห์นี้จึงอาจจะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะต้องเดินทางเยอะหน่อยนะคะ ขับเคลื่อนเยอะหน่อย แล้วก็ปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างเยอะสักนิดหนึ่งสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะเป็นเพราะด้วยบทบาทหน้าที่ใหม่ๆที่คุณได้รับมา บางคนเนี่ยได้ขึ้นไปเป็นผู้บริหารนะ ขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไป พอเวลาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไป งานเก่าก็ยังทิ้งไม่ได้ งานใหม่ก็ยังต้องทำนะคะ หรือบางคนทำงานใกล้ชิดผู้ใหญ่นะคะ ก็ ก็จะโดนแบบเดียวกันแหละ งานเก่ายังทิ้งไม่ได้ งานใหม่ก็ยังต้องทำ สองเหรียญและ Temperance หมายถึงการจัดการบริหารเวลานั่นเอง การอยู่ไม่นิ่ง การเคลื่อนไหว การเปลี่ยนแปลงนะคะ พอหยุดอยู่นิ่งเมื่อไหร่เดือดร้อนทันที พอหยุดอยู่นิ่งเมื่อไหร่นะความโชคร้ายเดินทางเข้ามาหาทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ต้องอาศัยความแอคทีฟนะ ต้องกระตือรือร้นนะคะ หกไม้เท้าบอกว่าเดี๋ยวก็เข้าที่เข้าทางนะ แล้วก็คุณอย่าลืมว่าคุณไม่ได้ทำงานตัวคนเดียวนะคะ จริงๆเนี่ยไพ่ Hierophant เองซึ่งมันหมายถึงเรื่องที่จะเข้ามาผลักดันคุณนะคะ ก็คือผู้ใหญ่นะ แล้วก็ยังเป็นไพ่หมายถึงความรู้สึกนึกคิดข้างในจิตใจของคุณด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะอยู่สันโดษสันโดษคนเดียว ไม่ชอบที่จะออกไปพบปะเจรจากับผู้คนไม่ชอบสังสรรค์ไม่ชอบสังคม แต่อย่าลืมว่าพอเวลายิ่ง ขับเคลื่อนงานไป ยิ่งอยากที่จะให้งานมันรุดหน้าเกิน เดินไปได้ มันต้องอาศัยทีมเวิร์คค่ะ แม้ว่าตัวเองวันนี้จะชอบคิดเองทำเองคนเดียวปากหนักไม่ขอร้องใครก็ตาม ก็ให้เปลี่ยนพฤติกรรมตรงนั้นซะนะคะ ในเรื่องที่ยังไม่รู้ ปรึกษาผู้รู้นะ กูรูหรือผู้รู้นะ Hierophant บอกว่าจะมีคนที่มีความรู้มากกว่ามาสอนมาให้คำแนะนำมาถ่ายทอด เสร็จแล้วตัวคุณเองคุณก็จะต้องถ่ายทอดเอาสิ่งที่รู้นั้นน่ะส่งต่อไปยัง เพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะ กลายเป็นว่าวันนี้ เราเป็นผู้รับสารและส่งสารน่ะในคนเดียวกัน ซึ่งเป็นสารที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความรู้วิทยาการใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ ที่จะนำมาปรับปรุงเนื้องานค่ะ เช่น เช่น ยกตัวอย่างเช่นบริษัทส่งคุณไป ฝึกอบรม ไปสัมมนาอะไรบางอย่าง ได้ความรู้อะไรมาแล้วก็เอามาถ่ายทอดนะคะ สองเหรียญก็คือ เรารับเข้ามาเราโอนออกไปเราถ่ายออกไปแล้วรับของใหม่เข้ามาอีกนะคะ การงานในรอบสัปดาห์นี้ งานที่ดีจะต้องเป็นงาน งานที่ดีที่ถูกโฉลกในรอบสัปดาห์นี้นะ ก็คืองานที่ซื้อมาขายไป อ่า แบบมาเร็วเคลมเร็ว อ่า การตั้งบูธออกอีเวนต์ต่างๆนะคะ หนึ่งสัปดาห์เสร็จปิดจ็อบไป การไป อ่า การไป ทำอะไรแบบกองโจรอะนะคะทำ ทำช่วงระยะเวลาสัปดาห์สองสัปดาห์นี้แล้วเสร็จแล้วก็ปิดจ็อบไปนะคะเป็นแบบนั้นการออกบูธการออกงานอีเวนต์ต่างๆที่มันจบเป็นชิ้นๆจบเป็นครั้งๆไปคนที่ยังตกงานอยู่อ้นแนะนำว่าถ้ามีงานอะไรเข้ามาที่เขาจ้างคุณชั่วคราวอ่ะเป็นจ็อบที่มันเป็นระยะเวลาสั้นๆให้รีบรับเอาไว้ก่อนนะคะช่วงระหว่างการรองานนะคุณจะได้งานมาในระยะเวลาสั้นๆในช่วงเวลาหนึ่งซึ่งก็หมายถึงว่าคุณก็ยินดีที่จะรับมันด้วยนะคะแปดถ้วยให้ระวังเวลาแปดถ้วยขึ้นกับ Temperance นะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือความผิดพลาดที่เกิดจากการทำงานซ้ำซากซ้ำซ้อน อ่า การผิดพลาดในตัวงานที่ว่างานแทนที่ว่าจะปล่อยหลุดออกไปจากเราแล้วตีกลับมาอีกตีกลับมาให้เราแก้เราทบทวนแก้ไขปรับปรุงข้อดีก็คือเมื่อแก้แล้วแล้วมันจะดีขึ้นเมื่อแก้แล้วแล้วจะผ่านนะคะการต่อรองเจรจาใดๆอาจจะต้องวนกลับมาต้องเซ็นกันใหม่ต้องเวียนกลับมาคุยกันใหม่สัญญาเอกสารต่างๆต้องเวียนกลับมา ทบทวนกันดูใหม่แล้วก็ถึงจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะอันนี้คือ คร่าวๆของชาวราศีสิงห์ เรื่องเงินเรื่องเงินนิดนึงอ้นยังเห็นว่าการเงินการทองยังอยู่ในใน สภาวะที่มีกินมีใช้นะ เพียงแต่ว่ายังไม่มีพอที่จะลงทุน ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะลงทุนใครชวนมาลงทุนในสัปดาห์นี้ คิดทบทวนให้มากๆก่อนนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าการการที่ใครจะมาชวนลงทุนเอกสารสัญญาอะไรต่างๆใกล้จะเซ็นละ ใกล้จะใกล้จะตบปากรับคำกันแล้วกลับที่จะต้องมีเรื่องกลับมาทบทวนกันใหม่นะคะซึ่งทบทวนแล้วแล้วอาจจะได้บทสรุปที่ชัดเจนมากขึ้นบทสรุปที่ดีมากขึ้นแล้วทำให้งานคุณเดินหน้าต่อไปได้ไอ้ไพ่เซตประมาณเนี้ย เมื่อคืนนี้เองนะเพิ่งจะมีลูกค้าโทรมาแล้วก็บอกคุณอ้นกำลังจะเซ็นสัญญาอยู่แล้วเออกำลังจะส่งมอบพื้นที่อยู่แล้วอยู่อีกไม่กี่วันนี้แล้วกับห้างห้างหนึ่งแต่คิดว่า ดูเรื่องการเงินการทองตัวเองแล้วมันไม่ไหวนะถ้ามันไม่ไหวเนี่ยอาจจะต้องอ่าบอกเลิกเขาแล้วก็ถูกริบเงินประกันไป อ้นก็เลยถามว่าระหว่างการถูกริบเงินประกันกับแปลนที่เราวางเอาไว้แล้วเนี่ยว่าต่อไปข้างหน้ามันจะเสียหายมากขึ้นมากขึ้นเกิดเรื่องยุ่งยากมากขึ้นเนี่ยเลือกอะไรเนาะเขาก็โอเคก็ต้องยอมถูกริบเงินประกันไปมันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยมันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยว่าใกล้ละใกล้จะส่งมอบใกล้จะเซ็นละกลับที่จะต้องมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งเพื่อเพื่อให้ตัวเราเองอะค่ะไม่เสียผลประโยชน์นะคะ นี่อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่อ้นไกด์เอาไว้ในสัปดาห์นี้นะในเรื่องการเงินการงานแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การ เอ่อ การวางแผนน่ะในเรื่องของการงานเอกสารสัญญาหรือการลงทุนต่างๆนะคะ สรุปว่าสัปดาห์นี้การเงินยังไม่ค่อยดีนะ แต่การงานยังดีอยู่นะ การเงินเนี่ยแม้ว่าจะไม่ค่อยดีนะ แต่ก็พอประคองแบบรับซ้ายจ่ายขวาหมุนไปได้นะคะ ต่อมาในเรื่องความรักค่ะ อ่า เดวิลขึ้นมาเลย ราศีสิงห์นะคะ ขึ้นมาเป็นใบแรกนะคะ แล้วก็หนึ่งดาบ ราชินีเหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็หกเหรียญค่ะ ใบสุดท้ายก็ได้ The Fool นะคะ อ่ะ ทีนี้พอเวลาที่ Devil ขึ้นเนี่ย Devil เนี่ยนะ มัน มันได้หลายสถานการณ์เลย อ่า ใครที่มีรักซ้อนอยู่ตั้งต้นตรงนี้ Devil มันมักจะมากับเรื่อง เรื่องราวของความรักซ้อน ความรักที่ไม่ลงตัวนะคะ รักสามเศร้า แล้วก็เรื่องของกิเลส อ่า เรื่องของกิเลสตัณหาอบายมุขสิ่งผิดๆนะคะ ในพักเนี้ย ให้สำรวจตัวเองเลย เพราะว่า Devil มันขึ้นมาเป็นใบตรงกลาง ใบตรงกลางนี่ส่วนมากจะเป็นตัวเราเองเนี่ยแหละ ตัวเจ้าชะตาเนี่ยแหละ บางทีอาจจะไปติด ติดเครื่องล่อกิเลส ไอ้เครื่องล่อกิเลสเนี่ย อ้น อ้นดูพูดยากเกินไปไหม แต่มัน มันหมายถึงรวมๆแล้วมันหมายถึงอบายมุข ทุกวันนี้หมายถึงโลกโซเชียลก็ได้ด้วยนะ การติดเกมมากเกินไปจนทำให้เราสูญเสียความสัมพันธ์ ลืมคนใกล้ๆตัวแบบนี้สำหรับคนที่ เอ่อ มีครอบครัวอยู่แล้วอะเนาะ การติดหนี้นะคะ ติดหนี้ที่ทำให้กระทบกับความสัมพันธ์ กระทบกับ เอ่อ การเงินในครอบครัวนะคะ นำความทุกข์มาให้แล้วทำให้ครอบครัวไม่สงบสุขนะ Devil ตัวนี้มันเป็นทั้งเรื่องของหนี้สินก็ได้ Devil เป็น เป็นเจ้ากรรมนายเวรเนาะ มันเป็นหนี้นะ เป็นหนี้ก็ได้ เป็นเรื่องของอบายมุขก็ได้ทุกชนิด บางคนบอกว่า อ่า ติด ติดเหล้า ติดเกม ติดโซเชียลนะคะ หรือมีกิ๊ก นะ ได้หมดทุกอย่างเลย เพราะว่าเวลา Devil ขึ้นมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ อ่า อ้นว่าเรื่องการเงินการทองในครอบครัววันนี้ แม้ว่าไพ่เหรียญเงินจะขึ้นเยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ค่อยดีนักนะคะ มีเรื่องเสียหายจากการถูกหลอกลวง ถูกล่อลวงไปแล้ว ทำให้กลายเป็นว่าคุณกับแฟนคุณน่ะ คุณกับสา คือสามีภรรยาในบ้านทะเลาะกันเอง เพราะเรื่องที่ เสียเงินไปด้วยการถูกล่อลวง ตัดสินใจในเรื่องของการเงินการทองผิดๆนะคะ ก็ทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณโสด โสดสำราญสบายใจ นะยังไม่มีใครเป็นตัวเป็นตน คุณก็จะยังไพ่จบลงด้วย The Fool The Fool บอกว่ามีก็ได้ ไม่มีก็ได้ มีก็คบไป ไม่ใช่ก็เลิกนะคะ The Fool คือความไม่ยึดติด แต่ Devil เนี่ยมันคือกิเลสเนาะก็จะรู้สึกว่าตามใจกิเลสตัวเอง บางคนก็อยากที่จะมีความสัมพันธ์แบบ ปุ๊บปั๊บไป ติดต่อกัน สาม วัน ห้า วันแล้วก็จบกันไป หรือภายในคืนเดียวแล้วก็จบกันไป The Fool นะ มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ Devil ขึ้นไปเป็น The Fool เนี่ย มักจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้สำหรับคนโสดเนาะ คือ บางคนเนี่ยอาจจะอาจจะซื้อนะ อาจจะใช้ตังค์นะคะ อาจจะใช้เงินเนี่ยจ่ายไปแล้วก็จบความสัมพันธ์ไปนะคะ จะเป็นเรื่องของความฉาบฉวยในความสัมพันธ์ แต่ว่าก็จะเกิดแบบเกิดติดอกติดใจ เกิดว่าตกหลุมรักกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ เรียกว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ยั่งยืนอะไรมากนักนะคะ The Fool คือเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะ ก็หมดลงแล้วนะคะ ถ้าหากว่าชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไว้ด้วย กดไลค์และ Subscribe ไว้ที่ Channel ตำหนักดวง และฝากติดตามเพจทิพวารี ราชินีพระจันทร์ค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับอ้นนะคะ แอดไลน์มาได้ที่ ไอ ดี Emmy Beauty นะคะ มีค่าครูเล็กน้อยสอบถามได้ที่ไลน์นั้นเลยนะคะ ดูดวงนะคะ หนึ่งชั่วโมงเต็มๆด้วยโหราศาสตร์พม่าและไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ